สวัสดีครับ วันนี้ มาดูผึ้งที่เลี้ยงไว้ ปรากฏว่าลมแรงมาก ลมแรงจริงๆผึ้งรังผึ้งก็ต้านไม่อยู่ เขาหักร่วงตกลงมาเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนหัวน้ำผึ้งยังเหลืออยู่นิดหน่อย เดี๋ยวจะต้องปีนขึ้นไปข้างบนแล้วว่าเหลือเยอะไหมนี้ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยครับ เขาโดนลมพัดแรงแล้วก็หักร่วงมาเอง โอ้ลาบปากแล้วครับคราวนี้ เดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ก่อน เอาภาชนะมาใส่แล้วก็ ไอ้ที่เหลือบนต้นผมจะปีนไปดูนะครับ จะปีนไปดูว่าเขามีน้ำผึ้งเหลือบ้างไหมโอ้รังใหญ่พอสมควร ครับ โอเค นี่ครับต้นเขา เดี๋ยวจะปีนไปดูข้างบน ต้นเขาใหญ่พอสมควร ต้องระวังนะครับการปีนต้นสูงนี้เป็น เรื่องที่เสี่ยงอันตรายมาก โอ้ลาปากเลยครับ ได้ประกอบอาหารแล้ววันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาภาชนะ มาใส่ก่อนแล้วก็จะปีนขึ้นข้างบน ขึ้นมาถึงแล้วครับ ไม่มีอะไรเหลือเลย แล้วอพยพไปเขาไม่เหลืออะไรไว้สักหน่อย ส่วนน้ำผึ้งก็คงจะดูดไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ซาก ติดกิ่งที่เขายึดนิดหน่อย ครับ อืม ต้องมีอะไรบางอย่างมาทำให้เขา รังเขาแตกเขาพัง ครั้งแรกก็ตกใจว่าทำไมแม่เขาบินหึงเต็มท้องฟ้าแท้ พอเอะใจมาดูอีกทีอ้าวเห็นรังไปตกไปกองอยู่ข้างล่าง ชื่อว่าลมคงแรงนะครับ สองสามสองสามวันมานี้ลมแรงมาก รังก็คงต้าน ลมไม่ไหว เลยหัก ตกไปข้างล่างดีนะครับที่ผม ไม่ได้จังหวะพอดี แต่ก็แปลกครับแม่เขาไม่เหลือสักตัวเลยเขาอพยพไปพร้อมกันหมดเกลี้ยงหมดรังเลย โอ้น่าเสียดายอุตส่าห์เลี้ยงไว้ รอให้ น้ำหวานเขาเยอะๆกว่านี้ก็คิดว่าจะมาเอานะครับแต่ไม่ทันแล้วล่ะ โอเคครับ ก็ มีแค่นี้แหละครับที่เห็น นี่แหละครับ มาทดลอง ใส่ใบตองกล้วยแล้วก็ย่างไฟดูว่าจะเป็นยังไง ตามที่ดูจาก YouTube ต่างๆ คนที่เขา แชร์เขาโพสต์มาแล้วก็บอกอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองดูว่าถ้ามันอร่อยจริงหรือเปล่า นี่กำลังเลยครับ สักพักก็คงจะสุกแล้ว ผมใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆกลัวมันจะไหม้ นี่ต้องนั่งเฝ้าตลอด เดี๋ยวค่อยดูนะครับ หลังจากเปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง
หล่อซะเปล่า
สลับเลย
โง่เหมือนเดิมเลย
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
ชวนไปที่ไหนไม่ไป ใครมันจะไปกับแกวะ
หมกไฟแล้ว ดูว่าจะเป็นยังไง
ฉันต้องกลับไปถ่วงเวลาพี่มันก่อน
จะจบ อืม เดี๋ยวลองชิมดูที่เป็นยังไง
คุณมาหาใครเหรอครับ
ฉันมาหาคุณผู้หญิงน่ะ
อ๋อ แล้วคุณรู้ได้ไงครับว่าท่านจะมาวันนี้
อืม
พอดีฉันติดต่อกับท่านอยู่ตลอด ฉันเลยรู้ว่าท่านกลับมาแล้ว
อร่อยจริงๆครับ มันมัน
เชิญครับ คุณผู้หญิงท่านอยู่ห้องรับแขกครับ
มันมาก
ว่าแต่ นอกจากคุณแล้ว มีใครอยู่กับท่านอีกไหม
อืม
ไม่มีนะครับ ท่านอยู่
ย่างไฟก็อร่อยนะครับ กลิ่นหอมเพียงแต่ว่าไขมันติดเหงือกติดฟันนะครับ ผมลองใช้วิธีนี้ เอารังผึ้งอ่อนนี้ มาต้มให้น้ำเดือด แล้วก็เอากระชอนมากรองเอาแต่ตัวอ่อนของผึ้งนะครับ คือรังผึ้งนี้พอเจอความร้อนเขาจะละลายไปกับน้ำครับ เหลือเฉพาะตัวผึ้ง แต่ถ้าต้มสักสองน้ำนี้น่าจะ ไขออกหมดเกลี้ยง แต่ว่านี้เหลือนิดนิดหน่อยๆนะครับ เหลือไม่เยอะ จะต้มหลายครั้งกลัวว่ารสชาติมันจะเสีย ผมเลยใช้วิธีต้มครั้งเดียวนะครับ ดูสิครับ เหลือแต่ตัวอ่อนเลย อย่างนี้พอเราได้ตัวอ่อนแล้วเรามา ประกอบอาหารอย่างอื่นได้ไหมว่า แกงต้มหรือผัดอะไรก็แล้วแต่ครับ มันๆครับ มันอร่อย นุ่มแล้วก็อร่อย ซึ่งว่ารสชาติแปลกๆนะครับ